เรื่องราวที่ผมหยิบมาในวันนี้นะครับเป็นหนึ่งในเคสปริศนาโศกนาฏกรรมการบินแล้วเกิดขึ้นมานานกว่า
ครับ
สี่สิบ ปี ทุกวันนี้ก็ยังไขไม่ได้เหมือนกัน
อืม ครับ
ในคืนที่เกิดเหตุกัปตันก็บอกว่าเดี๋ยวอีก สิบ นาทีเนี่ยถึงแล้วปรากฏว่าหลังจากติดต่อกันได้แป๊บเดียวครับหลังจากสิ้นสุดการติดต่อกันได้ไม่นาน ตัวกัปตันก็ขับเครื่องบินเบี่ยงออกนอกเส้นทาง
อืม
ไม่มีใครรู้ว่ากัปตันเบี่ยงออกจากเส้นทางนั้นด้วยเหตุผลอะไร
ครับ
แต่คราวนี้ในภายหลังเครื่องบินก็ถลาชนกับภูเขาครับภูเขาตัวนี้ชื่อว่าภูเขาอิลิมานี
อา ครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในยอดเขาสูงของประเทศโบลิเวีย ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็น่าจะเป็นโศกนาฏกรรมทั่วไปที่เราได้เคยเห็นได้ยินกันในข่าวเกี่ยวกับเครื่องบิน
ครับ
ถ้าไม่ติดอยู่ว่าตอนที่ทีมกู้ภัยเดินทางไปถึงจุดที่เครื่องบินตกเนี่ยเขาเจอเศษซากเครื่องบิน แต่ผู้โดยสารหายหมดเลย
อืม
ไม่เจอแม้กระทั่งชิ้นส่วน
อืม
ไม่เจอแม้กระทั่งเลือดหยดเดียว Flight เก้าแปดศูนย์ Eastern Airlines เครื่องแหลกสลาย ผู้โดยสารหายไปไหน และนี่ก็เป็นเพียงแค่ไฮไลท์คลิปสั้นๆครับ หากใครอยากจะไปติดตามรับชมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผู้โดยสารที่ Eastern Airlines Flight เก้าแปดศูนย์ ไปติดตามรับชมคลิปเต็มกันได้ที่ YouTube Netflix Thailand ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ด้านข้างนี้ pin เอาไว้ใน description และแปะเอาไว้ใน Top Comment ไปกดรับชมดูได้เลยครับ